เชอรี่จัง
สวัสดียามเช้าครับ นี่แม่ ท่านประธาน เพิ่งตื่น ดูตอนตีห้ายังนอนอยู่เลย ท่านประธาน โอ้กิน ขยะเศษ ห้ามจุดห้ามเผา ทุกกรณี สองล้าน ปรับ นี่ ไอ้ สับปะรดก็กินเป็น บกคือเลยสะ แต่หากินแต่ลูก ยาก แม่มัดหมี่ห้าสิบมัด ยากสด เคลียร์เคลียร์เคลียร์พื้นที่ เอาหนึ่งมาติดหนึ่ง อ่ะ กินแต่ลูกสับปะรดนั่น ลูกตก โอ้ย หลังจากเรา เอาขยะไปทิ้งเสร็จ ก็มาต่อด้วยต้นกล้วยนะครับเมนูวันนี้ ต้นกล้วยหลักหลักแหละ ทางมะพร้าว แล้วก็ต้นสับปะรด เออ ด้วยน้ำว้าด้วยครับตรงนี้ ก็ให้ ให้ยังไงเนาะไม่เข้าใจแล้ว คนมาถามกู ยอด ใบกินดีหรือใบนี่ เชียวเลย ต่อก่อนต่อก่อน ปึ๊บ ครับผมมาถึงแล้วก็จัดเลยนะครับ สักสี่ท่อนเด้อ สี่ท่อน หนึ่ง แล้วก็พลิก ตัดมานี่ก่อนตัดมานี่ก่อน โอ้ยเป็นน้องมีตัดต้นกล้วย <laughs> ดึงออก เออ อีกท่อน กินต้นกล้วยแทนอิ่มน้ำแล้วนี่ โป๊ะ มาดึงดึงดึงการมาไป การต้นมีการ โอ้ โอ้จะกินแต่ใส่ในเด้อ กินแต่ใส่ในทิมใส่นอกเลยโอ้ยเสียของแล้ว เออหวานจวบ ขาวจั๊ว เฮ้เฮ้ เอาเอาต้นมาอีกต้นนะพอ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่เอามาอีกต้นนึงแล้วก็ ต้นเอาเป็นต้นไหม เออเออต้นนึง มันดูดกันดียัง อาหารเช้า เตรียมพร้อมให้ท่านประธานเรียบร้อยแล้ว โอ้ยเปลือกกล้วยคอยคือหลายจะโน่บัดเนี่ยเปลือกกล้วย กินแต่ไส้ใน โอ้ย อ่ะเตรียมพร้อมแล้ว พ่อก็จะไปบ้านสวนอีกเลยเปิดน้ำใส่ยาอีก กลับไปกลับมาทุกวันเลยหก สิบสองกิโลไปกลับก็พุ่นแหละ เพิ่ก็สิบสี่ต่อวัน นะ โอเคแล้ว เสบียงพร้อม ต้นสับปะรดที่ไม่ค่อยกินนี่ เอาโยนไปได้ยุ่งสั่นเลยปะเนี่ยโอ เคครับไป กินข้าวออกไปสวนก่อน ไปบ้านสวนแล้วมาถึงบ้านสวนแล้วครับผมวันนี้จะมาเป็นช่างสี ช่างสีทาสวย <laughs> จะมาเป็นช่างสีวันนี้ ศิลปะศิลปะ โอ้ ทางโน้นมาตัดหญ้ากันดิ วายุเอ็นนา ตัดหญ้ากันแล้ว ทำเองทำเอง ตัดยาก จะเปิดน้ำลงไปครับ ปูนเหล่า นะว่าเอาปูนนี่ไปส่ง
ใช่
มันเป็น ถ้าสีไปแห่งชัดเลย รอยร้าวชัด
เหล่าค่ะเหล่าเนี่ย
ปูนฉาบพิเศษ บอกไม่มีผสม
ทาหลายๆรอบ
ครับผม วันนี้มาเป็นช่างสีครับ ลงสีลงสีห้องน้ำ เปิดน้ำใส่ ยาด้วย พอได้ไหมช่างพอได้ไหม อุ้ย ดูไปดู เสร็จเรียบร้อย วันที่ยี่สิบสองกุมภาเจอกันนะครับ พร้อมแล้ว ขึ้นบ้านใหม่เชอรี่ที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ ส่งน้ำเสร็จ เรียบร้อย อากาศร้อน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ